คือสิ่งที่มันต้องคิดอ่านก็คือว่า ความรู้สึกของคนเนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับหลักคิดว่าที่จะเอาทักษิณ มาสู้มาจัดการพรรคก้าวไกล
อืม
ซึ่งก็เห็นอย่างชัดเจนว่าจัดการไม่ได้ และมีหนำซ้ำ ไปทำลายความรู้สึกของฝากฝั่งอนุรักษ์นิยมเอง คนที่เจ็บมากที่สุด ในกรณีทักษิณชินวัตร คือฝากฝั่งอนุรักษ์นิยม ไอ้พวกที่เสียความรู้สึก คือพวกที่ไปบาดเจ็บล้มตายต่อสู้ฝากฝั่งประชาธิปไตย นี่ก็มีความเจ็บปวดตั้งแต่การข้ามขั้ว นะครับและก็กลับมาอย่างอภิสิทธิ์ชน
แล้วก็ตระบัดสัตย์
ทั้งส องเรื่องมันคือเรื่องเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครคิดเกมนี้ก็ต้องรู้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนั้น คือการทำลายฝากฝั่งอนุรักษ์นิยมอย่างย่อยยับ
อืม
และมีหนำซ้ำเนี่ยนะครับในฝากฝั่งประชาธิปไตยคะแนนก็จะไหลออกจากเพื่อไทยไปที่ก้าวไกล และก้าวไกลถูกยุบก็จะตามไหลไปต่อ เห็นไหมว่า ไม่มีอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกลุ่มคน ที่เดิมมีความแข็งแรงมากที่สุดยึดมั่นมีความแข็งแรงที่สุด อย่างฝั่งอนุรักษ์นิยมนั้น ผมไปที่ไหนที่ไปเจอผู้คนเนี่ย
อืม
เขาก็เสียความรู้สึกกันทั้งนั้น เพราะเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องการข่มโคให้กินหญ้า และก็ไปชี้เนี่ยนะครับว่าเพราะเขาไม่ได้ เขาก็หาข้าวกินเองกันทั้งนั้นเนี่ยแต่เขามีความรักชาติบ้านเมือง รักสถาบันทั้งสาม นะครับต้องการให้บ้านเมืองนั้น มันเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการเอาทักษิณชินวัตรกลับเข้ามาภายใต้เงื่อนไขนี้เนี่ยที่ไม่ต้องติดคุกสักวัน ไม่แยแสต่อกระบวนการยุติธรรม ไม่ยำเกรงต่อพระบรมราชโองการ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยการกระทำเนี่ยมันไปหักล้างหมด
อืม
เวลาเขียนถวายฎีกาบอกมีความจงรักภักดี บอกว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับ ว่ากระทำความผิดจริง สำนึกถึงการกระทำแล้ว แต่พอโผล่ไปเชียงใหม่บอกว่าถูกยัดข้อหาเยอะ โผล่ปทุมก็ถูกยัดข้อหาเยอะ บอกว่านั่งเครื่องมา6 เดือนกว่าจะถึงบ้าน ก็มีความประสงค์ชัดเจนว่าลงเครื่องแล้ว ไม่ต้องการเข้าเรือนจำต้องการเข้าบ้านเลย เห็นไหมว่าบ้านเมืองนี้มันเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นคำพิพากษา12 ปีเนี่ย ไม่มีปัญญาขังสักวัน นับภาษาอะไรนะครับขั้นตอนกระจอกงอกง่อย นะครับในจุดสตาร์ทเบื้องต้นในเรื่องคดีที่จะไปขังกับคนพันอย่างนี้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น มันไม่ใช่เรื่องว่าใครคนใดคนหนึ่ง นะครับจะเกิดความเสียหาย ทักษิณไม่ติดคุกก็ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ ทักษิณติดคุกผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่กระบวนการยุติธรรมของบ้านเมืองมันอยู่ตรงไหน หลักกบินบ้านกบินเมืองต่อไปมันจะไว้ตรงไหน พฤติการหลบหนีคดี และก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าไม่ยำเกรงต่อพระบรมราชโองการ นะครับไม่เป็นไปตามที่ถวายฎีกาและถูกบรรจุไว้ในพระบรมราชโองการ สิ่งเหล่านี้ต่างหาก นะครับที่แต่ละฝ่าย นะครับจะต้องคิดและจะต้องตระหนักที่ผมระบุว่าคนที่มีหน้าที่ ว่าคุณจะเอาผลประโยชน์ส่วนตนของคุณ หรือจะเอาผลประโยชน์ชาติบ้านเมือง ที่เหตุการณ์บ้านเมืองเดินมาถึงจุดนี้ นะครับแม้กระทั่งว่า หลังจากนี้เขาจะกลับมาเลี้ยงหลานจริงนี่ข่าวก็พูดกันมาเนี่ย เชื่อ ไม่กลัวออกลูกเป็นลิงกันบ้างอ่ะ เห็นไหมคือหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยเราต้องดูว่า นะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็นตัวอธิบาย นะครับอดีตมันบอกปัจจุบัน ปัจจุบันมันก็บอกอนาคต ว่าคนไหนมีสัจจะวาจาหรือไม่ คนที่ตระบัดสัตย์มาตลอดทางนะแล้วก็บอกครั้งหน้าผมจะเป็นคนรักษาคำพูดแล้ว ไม่อย่างนั้นก็จะสร้างนิทานเรื่องคนเลี้ยงแกะมา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นณวันนี้อย่างไรก็ตามนั้น ถ้าบรรดากองเชียร์ที่ขาดสติส่วนใหญ่ที่ประเภทเสื้อแดงสู้ไม่จริงกันทั้งนั้น นะครับที่ส่งเสียงเก่งๆอวดเก่ง
อืม
นะครับแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมใครวิเคราะห์เนี่ยนะครับว่าเรื่องไปศาล เรื่องได้รับการประกัน นะครับผิดพลาดอย่างใหญ่โตพวกนี้ชนะอะไร ไอ้ที่แพ้ราบคาบก็คือกระบวนการยุติธรรมนะ และคดีตัวทักษิณก็ชนะอะไรก็ถูกฟ้อง
ใช่ค่ะ
นะครับและถามว่าใครแพ้
อืม
เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความที่เขานั่งวิเคราะห์กันเนี่ย ก็คือเอาตามหลักของบ้านเมือง ที่พึงจะปฏิบัติกันมาโดยไม่มีข้อยกเว้นให้กับใคร คืออัยการเองตั้งแต่คดีบอสแม้กระทั่งคดีผม นะครับตำรวจฟ้องมา3ร่วมกันสุดท้ายเอาผมเข้าคนเดียว เห็นไหม หลากหลายเรื่องราว นะครับแต่ว่าเราเอาเถิดนั่นมันเรื่องส่วนตัว แต่ว่าเรื่องของชาติบ้านเมืองนั้นเนี่ย นะครับผมก็ถามน้ำหน้ากองทัพบกเหมือนกันเนาะ ว่าที่ได้ยินข่าวว่าคุณยื่นคัดค้านการประกัน นะครับเป็นโคมลอยหรือจะเป็นข่าวจริง นะครับแล้วก็น้ำหน้าอย่างกองทัพบกถ้ามีปัญญายื่นหนังสือไปอัยการเขาไม่ฟังเนี่ย
อืม
นะครับ ก็แสดงว่าคุณก็ไม่ได้มีความหมายมีน้ำยาอะไรอ่ะ ทีนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั้น มันไม่ใช่เรื่องว่าเราต้องการให้ถูกขัง
ค่ะ
แต่เราต้องการให้บ้านเมืองนี้มันเกิดมาตรฐาน
ค่ะ
เพราะมันแลกด้วยความศรัทธา ทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับก่อน22สิงหาคมปี66เนี่ย ขนาดตัวไม่มาเนี่ย ความเนี่ยนะครับคนถูกยึดอำนาจเป็นนักประชาธิปไตย มีผลงานเนี่ย ขนาดเงาทักษิณคนยังเลือก นะครับทักษิณคิดเพื่อไทยทำ เลือกสมัครเป็นนายกเพื่อเอาทักษิณกลับบ้านเลือกยิ่งลักษณ์เป็นนายกเอาทักษิณกลับบ้าน คนก็เลือกแต่หลังจากทักษิณกลับบ้านเวลานี้กระแสเป็นยังไง
อ่า
เห็นไหมว่า มันสำคัญที่สุดมันคือความชอบธรรมความถูกต้อง นะครับว่าคุณได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่
ค่ะ
วันนี้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า ประชาชนไม่มีใครเป็นของตายให้กับใครนะ
อืม
เพราะคุณทำผิดเรื่องหลักการจุดยืนเรื่องประชาธิปไตย ต่อให้คุณเนี่ยนะครับร่ำรวยมหาศาลเก่งสักเพียงไหนก็ตาม แต่ชาวบ้านเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วย คุณรวยก็รวยของคุณไป คุณจะเป็นอะไรชาวบ้านก็เป็นประชาชนเหมือนเดิม แต่ว่าหลักใหญ่ใจความที่เขามีความสุขเพราะเขาคิดว่าคุณเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่ว่าการปล่อยพรรคการเมืองเนี่ยไปตระบัดสัตย์ทุกรอบ นี่นะครับรอบทิศทางกันแบบนี้เนี่ย และมีหนำซ้ำตัวเองก็เป็นอภิสิทธิชนสองมาตรฐานเนี่ย แล้วยังคิดว่าประชาชนจะตามจะต้องมีหน้าที่ในการศรัทธากันต่อไป มีหน้าที่เนี่ยนะครับจะต้องเชื่อฟัง นะครับจะขึ้นเขาลงห้วยถีบหัวเรือ นะครับถีบออกไปแล้วสักพักก็กวักมือเรียกกลับเข้ามา ผมก็บอกว่าถ้าใครไปยอมถึงขนาดนั้นไอ้นี่ก็ไม่เหลือความเป็นคนละ สิ่งที่เป็นหลักใหญ่ใจความนั้นก็คือหมายความว่า วันนี้เราจะปล่อยให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้ นะครับผมก็อยากจะดูน้ำหน้านี่ครับไอ้คณะดิวล่าสุดเนี่ย
อืม
ว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้าออกมาเพ่นพ่านแล้วจะว่าไงซึ่งผมอยากให้ดูออกมาเพ่นพ่าน นะครับมาเลยเดินสายไปเลย
อือฮึ
นะครับมันก็เท่ากับเป็นยังไงว่า เราก็จะได้รับรู้กัน ส่วนว่าจะดิวถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าเอาอะไรไปนั่น
อืม
ก็เห็นอยู่แล้วว่าการตัดสินใจของประชาชนนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องจุดยืนเรื่องประชาธิปไตย จะเอาอะไรไปขายนอกจากหน้า เพราะมันเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เหตุผลที่สำคัญนั้นเนี่ย นะครับไม่ว่าใครคิดจะให้ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ย ไปชื่นชมคนตระบัดสัตย์ มันก็เสียอนุรักษ์นิยม ฝากฝั่งประชาธิปไตยก็เกลียดประวัติสัตว์เพราะเคยต่อสู้กันตั้งแต่พฤษภาธมิฬ และวันนี้เนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นสำแดงกันอย่างชัดเจน คนที่รักเนี่ยนะครับ นับถือกันมากมายหันหลังไม่ใช่เฉพาะผมหรอก แต่ว่าเราทั้งหมดทั้งปวงนั้น ในการต่อสู้นั้นเนี่ย คนที่เอาชีวิตเข้าไปเสี่ยงได้มันไม่ใช่ว่า เป็นคนสู้ที่ไม่ลืมหูลืมตาไม่มีสติชีวิต ทุกคนมันก็รักตัวกลัวตายกันทั้งนั้น
ค่ะ
แต่ว่าย่อมที่จะมีแนวทางอุดมคติ นะครับว่าสู้เพื่ออะไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการปรารถนาให้บ้านเมืองที่ดีขึ้น คือผมมักจะพูดในแต่ละครั้งในช่วงหลังว่า เราจะฝากอะไรไว้กับคนไม่ได้หรอก เพราะว่าคนก็อย่างที่เราเห็นนั่น
อืม
แต่ว่าเราต้องฝากไว้กับหลัก นะครับ จิตวิญญาณ อุดมการณ์อุดมคติ เพราะมันเป็นสิ่งที่จีรัง คนมันไม่จีรัง คนมันมีสิทธิ์สับปะรังเคได้
ใช่
นะครับเสงเคร่งก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็ยังเห็นว่า เรื่องดีลอะไรความแข็งแรงของคู่ดีลเนี่ยมันไม่แข็งแรงกันจริง นะครับนี่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า บ้านเมืองเรานี่มันเต็มไปด้วยปัญหา นะครับแต่ว่าเราก็คงจะได้ดูกันว่า
อืม
นะครับว่าท้ายที่สุดนั้น มันจะเป็นภาระของประชาชน หรือจะเป็นภาระเนี่ยนะครับของส่วนอื่นๆซึ่งผมไม่ต้องการให้มันเป็นภาระให้กลายเป็นปัญหา
อืม ค่ะ
ต้องการให้มันจบลงที่ประชาชนคือในแต่ละเรื่องกับสถานการณ์ถัดจากนี้ไปเนี่ย มันก็ยังไม่ง่ายมันยังไม่จบคือมันผิดทำนองคลองธรรม นะครับผิดกบินบ้านกบินเมือง นะครับผิดหลักนะครับผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน การเมืองมันเสีย
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุด การเมืองแบบนี้นะครับมันสร้างแบบอย่างไม่ได้
อืม
มีแต่ความเสียหายที่เราชี้ว่าเดินต่อไปก็เจอแบบนี้จะรอให้ปี 70นะ จะรอให้ดิจิตอลวอลเล็ตมาสร้างความเสียหายไปแบกหนี้ 1.8 ล้านล้านนะ หรือเนี่ยนะครับให้บ่อนมันเกิดเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ8 9 แห่ง 10 แห่งเนี่ย หรือแม้กระทั่งต้องเสียดินแดนกันนะ เพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้ประชาชนต้องกล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนั้นเนี่ยนะครับ เราเองยึดมั่นให้สบายใจกันได้ว่า อย่างไรนะครับเราก็ยึดแนวทางประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขอยู่แล้ว ไม่เป็นอย่างอื่น เพียงแต่ว่าบ้านเมืองที่ปกครองด้วยนะครับความเสียหายของชาติบ้านเมืองแบบนี้เนี่ย ถ้าคนที่มีหน้าที่ไม่รู้สึกรู้สาว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้น
อืม
ไอ้คนที่ติดนิสัยปล้นมันก็ปล้นตลอด
อืม
โกงยังไงก็โกงตลอด โกงก็ไม่รู้ว่าจะโกงเอาไปทำอะไรแล้ว
ค่ะ
นะครับและก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถัดจากนี้ไปเนี่ยนะครับคือถ้าปล่อยเวลานะครับ ทั้งสามเรื่องนี้ถ้าปล่อยเวลาเดินต่อไปเนี่ย ความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ
อืม
และถ้าวันนั้นหาคนรับผิดชอบไม่ได้ มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของประชาชน ก็จะต้องเต็มบ้านเต็มเมืองกันอีกรอบหนึ่ง คือไม่มีใครอยากชุมนุมเลยเชื่อผมนะ
ใช่ค่ะ
ลองไปถามคนที่อยู่ที่หน้าทำเนียบมันเหนื่อย
ใช่ค่ะ
นะครับมันตากแดดตากฝน
ใช
นะครั่บต้องสุ่มเสี่ยงต่อคดีความมากมาย
อืม
นะครับมีเรื่องก่อนหลังหน้าช้ำนะครับมีบาดแผลกันมากมาย ถ้าเพราะฉะนั้นถ้าเขามีทางเลือกได้ วันนี้ที่ผมพยายามนั่งอธิบายกับพี่นกเขากันอยู่นะ เพื่อต้องการอธิบายว่าประเทศนี้มันควรทางเลือก นะครับเพื่ออธิบายว่า มันต้องข้ามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ
อืม
เราต้องเอาชาติบ้านเมืองกันแล้ว
ค่ะ
นะค และยืนให้แข็งแรง นะครับและยืนเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าใจเรามันสุจริต ที่จะเอาชาติบ้านเมืองมาเป็นตัวตั้งเนี่ย เราสามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาได้หลากหลายรูปแบบ นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นการเปลี่ยนแปลงมันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าประชาชนไม่มามีส่วนร่วมในการกำหนด อย่ารอจนกระทั่งประเทศมันเหลือแต่ซาก
ใช่ค่ะ
นะครับวันนั้นนะครับเหมือน ฟังเพลงเรฟูจีของคาราบาว นะครับ ว่าคราวที่แผ่นดินเดิมปากหมองใหญ่ไม่มองเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ
เนื้อหาเขาว่าไงคะ
พอมาล่องเรือมันจะนึกถึงว่าวันนั้นมันต้องสามัคคีกันได้อย่างไร
อื
พวกนี้นะครับที่อพยพ
ม
ออกมานะครับไม่ว่าเรืออพยพ หรืออะไรก็ตามนั้น
อืม
คือวันที่นะครับวันที่ยังไม่เกิดเรื่องต่างคนต่างเห็นแก่ตัว แต่วันที่มันเสียทุกอย่างแล้วเนี่ย แม้ว่าคิดได้แต่มันก็สายเกินไป
อืม
เรฟูจีแต่ละประเทศนะครับก็เกิดขึ้นจากความเห็นแก่ตัวของคนภายในชาติทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นเราก็วาดหวังกันว่าทุกเรื่องราวเนี่ยความจริงก็ดูเหมือนว่าพูดเรื่องซ้ำซากกันเนี่ย แต่ว่า มันเป็นเรื่องที่มีอยู่
อืม
คือคนไทยบางทีเอาพูดเรื่องตัวก็มันยังมีอยู่
อืม
เรายังหนีไอ้อันนี้กันไม่พ้นมันก็ต้องพูดกันทุกวัน นะครับทนฟังได้ก็ทนฟังไป
อืม
นะครับทนฟังไม่ได้ก็ว่ากันไป
อืม
แต่ว่า จะเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นได้ยังไงเพราะเรื่องนี้มันยังมีอยู่ เห็นไหมยังดำรงอยู่ทุกวัน
อืม
นะครับกดดันอยู่ทุกวันถ้าเรื่องนี้มันได้รับการแก้ไขด้วยวิธีการที่ถูกต้องแล้ว ก็ไม่ต้องพูดเรื่องอื่นกันไป นะครับนั่งจัดรายการกันเนี่ยเพื่อจะหาทางออกให้กับบ้านเมือง
อืม
นะครับนั่งพูดเนี่ยเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะ